ตำแหน่งของผมเนี่ยครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับถึงแม้จะเป็น ฟันเฟืองเล็กๆแต่ก็มีความสำคัญในองค์กรครับผม ส่วนมากก็จะมีสร้อยเงินกระเป๋าสัมภาระจะเป็นสร้อยทองครับน้ำหนักประมาณ5บาทครับเคสอื่นๆก็จะมีพวกกระเป๋าตังค์ครับพวกโน้ตบุ๊ก iPad ส่วนมากลืมเยอะครับวันละประมาณ10กว่าเคสได้ ในส่วนนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ของเราครับผมก็เลยไม่อยากได้ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตัวเองเนี่ยครับผมว่า มันเป็นความภาคภูมิใจของตัวเราเองครับผม ถ้าเรานำส่งนำคืนเจ้าของเขาได้ เจ้าของเขาก็ดีใจครับ ส่วนเราก็มีความภูมิใจ เราได้ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ยิ่งเป็นชาวต่างชาติเขาได้รับของคืน เขามาเที่ยวประเทศไทยเขาก็คงภูมิใจอะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สอนให้มีความซื่อสัตย์มีความกตัญญู รู้คุณค่าของที่เรามีครับ อย่าไปอยากได้ของของคนอื่นเขาครับ